นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู หนึ่งสองสาม หมดลงนั่งสมาธิ1 นาที คลายสมาธิ
เดี๋ยววันนี้นักเรียนเราจะมาเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะคะ วันนี้ เลือกทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ มีคำถาม นักเรียนคิดว่าอาชีพใดบ้างที่มีผลตอบแทนจากการทำงานที่มั่นคง ที่เราเรียนไปแล้ว มีอาชีพอะไรคะ
พยาบาล
พยาบาล ครู
ทหารค่ะ
ทหาร
ตำรวจ
ตำรวจคุณหมอเนาะแล้วก็ทักษะใดที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ ทักษะใด เราต้องมีทักษะใด ที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ ทำงานเก่งอะไรคะ ขยันอดทน อะไรอีก แก้ปัญหาได้แล้วอะไรอีกคะ แสวงหาความรู้ใช่ไหมเราต้องมีความรู้ต้องเตรียมความรู้ไว้ นักเรียนมีทักษะใดบ้างที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ ทักษะอะไร เข้ากับค่ะเข้ากับผู้อื่นได้แล้วก็อะไรอีกคะ เข้ากับผู้อื่นได้ดีทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี การมีทักษะดังกล่าวจะช่วยให้การประกอบอาชีพสำเร็จได้เพราะใดเพราะเหตุใด เพราะเหตุใดคะ
มีความสามัคคีแล้วก็ขัดแย้ง
คนอื่นตอบเพราะอะไรอาม เพราะอะไรอย่างที่เพลงตอบ ความสามัคคีแล้วก็ไม่เกิดความอะไร ขัดแย้งกัน ทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ ก็จะเป็นทักษะที่มีความชำนาญหรือว่าเชี่ยวชาญที่เกิดจาก การหมั่นฝึกฝนในสิ่งที่จะมีเป็นความสามารถที่นำไปใช้ได้อย่างคล่องเมื่อสักครู่เราเรียน จากการ ซักถามจบไปแล้ว นักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวเราจะมาเรียนเพิ่ม ใบความรู้อีกครั้งหนึ่ง ครูจะแจกใบความรู้ให้นักเรียนไปศึกษาและทำใบงานนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ ทำได้เลย เดี๋ยวต่อจากนี้คุณครูจะมีเกมมาให้นักเรียนลองฝึกเล่น ก็จะมีเนื้อหาในถุงนี้แกะถุงออกมาแล้วเราก็ ใส่ความรู้ตามหัวข้อ ต่อจากนี้ โอเคนะคะให้ตัวแทนกลุ่มออกมารับได้ ตัวแทนกลุ่มมา ไปให้เวลา10 นาที เรียนเสร็จเรียบร้อยทุกกลุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอชิ้นงานของกลุ่มตัวเอง ออกมาเลยค่ะกลุ่มไหนก่อน
สวัสดีค่ะเรา จะมานำเสนอทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานค่ะ ทักษะ หนึ่งทักษะกระบวนการการแก้ปัญหาข้อหนึ่งสังเกตข้อสองวิเคราะห์ข้อสามการประเมินทางเลือก
2ทักษะกระบวนการทำงาน1การวางแผนในการทำงาน2การลงมือทำงาน3วิเคราะห์การทำงาน4ประเมินการทำงาน5มีคุณธรรมในการทำงานร่วมกัน ทักษะการแสวงหาความรู้1การวางแผนการสืบค้น2กำหนดปัญหาการสืบค้น3วิเคราะห์ข้อมูลจากการสืบค้น4สรุป
ทักษะการทำงานร่วมกันข้อหนึ่งทักษะในการฟังพูดแสดงความคิดเห็นข้อสองรู้จักบทบาทหน้าที่ภายในกลุ่ม ข้อสามนำเสนอข้อสี่
4ทักษะในการ5ทักษะในการบริหารจัดการ 1ทักษะในการทำ ทักษะการใช้ภาษา2ทักษะในการใช้
เป็นตัวแทนกลุ่มสองนำเสนอเรื่องทักษะที่จำเป็นต่อการทำงาน ทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานทักษะในการบริหารจัดการ1ทักษะในการใช้เทคโนโลยี2ทักษะในการวิเคราะห์3ทักษะในการสื่อสาร4ทักษะในการปรับตัว5ทักษะในการใช้ภาษา ทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานทักษะการ แสวงหาความรู้กำหนดปัญหาในการสืบค้น2การวางแผนการสืบค้น3วิเคราะห์ข้อมูลจากการสืบค้น
จบแล้วถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ต่อไปกลุ่มต่อไปค่ะ
1 2 3 สวัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม3มานำเสนอเรื่องทักษะที่จำเป็นต่อการทำงาน
สวัสดีค่ะ
ทักษะการทำงานหนึ่งการลงมือการทำงานสองวิเคราะห์สามการวางแผนในการทำงานสี่การประเมินการทำงาน
ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา 1สังเกต 2วิเคราะห์การทำงาน 3การประเมินทางเลือก ทักษะในการบริหารจัดการ 1ทักษะในการสื่อสาร 2ทักษะการปรับตัว 3ทักษะในการใช้เทคโนโลยี 4ทักษะในการใช้ภาษา 5ทักษะในการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแสวงหาความรู้ 1วิเคราะห์ข้อมูลจากการสืบค้น 2กำหนดปัญหาในการสืบค้น 3การวางแผนการสืบค้น 4สรุป
ทักษะการทำงานร่วมกัน 1 รู้จักบทบาทหน้าที่ภายในกลุ่ม 2 มีทักษะในการฟังพูดและแสดงความคิดเห็นและอภิปรายในกลุ่ม 3 มีคุณธรรมในการทำงานร่วมกัน 4 สรุป 5นำเสนอพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
กลุ่มสามถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เรานักเรียนเดี๋ยวเรามาสรุปร่วมกันวันนี้เราได้เรียนอะไรไปบ้างเกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานทักษะกระบวนการทำงานมีอะไรบ้างคะ
การลงมือทำงาน
มีการลงมือทำงานมีอะไรอีก
วิเคราะห์
วิเคราะห์
การ
การอะไรคะวางแผนการทำงาน
วางแผนการทำงาน
กลุ่มนี้พูดบ้างตอบหน่อย การประเมินการทำงาน ต่อไปทักษะกระบวนการแก้ปัญหา มีอะไร
สังเกตวิเคราะห์
วิเคราะห์
การประเมินทางเลือก
ประเมินทางเลือก ทักษะการทำงานร่วมกัน
รู้จัก
ทักษะการทำงานร่วมกันก่อน ตอบดิทักษะกระบวนการทำงานร่วมกัน มีอะไรนำเสนอ
มีคุณธรรมในการ
มีคุณธรรม
รู้จักบทบาทหน้าที่ภายในกลุ่ม
รู้จักบทบาทหน้าที่ในกลุ่มมีอะไรคะ
ทักษะในการฟังพูดแสดงความคิดเห็นและอภิปรายในกลุ่ม
แล้วก็สุดท้าย
สรุป
สรุป ทักษะแสวงหาความรู้ ทักษะแสวงหาความรู้
วิเคราะห์ข้อมูล การวางแผนสืบค้นค่ะ
การวางแผนสืบค้นแล้วก็อะไร
กำหนดปัญหาในการสืบค้นค่ะ
ข้อต่อไปเลย
การวางแผนการสืบค้น
แล้วก็อะไรต่อคะ
สรุป
สรุป ทักษะสุดท้ายคือทักษะในการบริหารจัดการมีอะไรบ้างคะ
ทักษะในการสื่อสารทักษะการปรับตัวค่ะทักษะในการใช้เทคโนโลยีค่ะทักษะในการใช้เทคโนโลยีค่ะทักษะในการใช้ภาษาทักษะในการสื่อสาร
เราก็เรียนรู้กันไป ตามหัวข้อนี้แล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวพวกเราเอาอุปกรณ์ไปเก็บ เอาอุปกรณ์ไปเก็บ เอาเก็บ แล้วก็ มาเจอกันคาบต่อไป
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครูจะแจกใบงานให้นักเรียนไปศึกษาและทำ